การที่มนุษย์คิดลบเป็นเรื่องธรรมชาติของสมองที่มักจะมีพลังแฝงเร้นอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งเราเนี่ยสามารถขุดพลังสมองที่ซ่อนอยู่มาใช้ในชีวิตประจำวันได้มากกว่าที่ใช้ในปัจจุบัน แต่มนุษย์เราไม่ได้เป็นแบบนั้นตลอดเวลา มีหลายครั้งที่ชีวิตเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้เราคิดลบ อีกทั้งสมองของคนเรายังไม่ได้ทำงานเป็นระบบเชิงเส้น เช่น ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีความสุขกับการได้ไปเที่ยวแล้วมีแฟนไปด้วย ความสุขมันไม่ได้เพิ่มเป็นสองเท่า แต่มันอาจจะเพิ่มขึ้นเป็นอีกหลาย ๆ เท่า เพราะสมองประมวลผลของเหตุการณ์โดยไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเหตุการณ์นั้นน่ะใหญ่หรือว่าเล็ก เพื่อให้เราใช้ชีวิตอย่างราบรื่นมีความสุขและไม่เสียใจในสิ่งที่เราเลือก วันนี้เราจึงอยากเสนอแนวทางในการคิดการมองโลก โดยมีวิธีการดังนี้ค่ะ หนึ่ง การคิดถึงเรื่องดีๆที่เข้ามาในชีวิต คือการที่เราเติมความทรงจำใหม่ๆ ซึ่งเป็นความทรงจำด้านบวกให้กับชีวิต เปรียบเหมือนแก้วน้ำที่มีน้ำสีดำอยู่เต็มแก้ว เราไม่สามารถเทน้ำสีดำออกได้ แต่ต้องเติมน้ำที่ใสเข้าไป จนกระทั่งน้ำสีดำเนี้ยค่อยๆเจือจางลง การคิดถึงเรื่องดีๆ จึงเป็นการทำให้สมองคิดว่า ความจริงแล้วชีวิตของเราก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ สอง ยอมรับเหตุการณ์ด้วยใจจริง เมื่อเราผิดพลาดให้มองว่าความผิดพลาดเนี้ยมันได้เกิดขึ้นจริงๆ เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เพราะการยอมรับเนี่ยจะช่วยทำให้เราเห็นสิ่งที่ผิดพลาด และพร้อมที่จะเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ สาม การสับสวิตช์เรื่องแย่ๆ เป็นการสับสวิตช์ความคิด เช่น เวลาที่เรากำลังมีปัญหาใหญ่ๆ ปัญหาเรื่องงาน มีเรื่องที่เราอยากจะสับสวิตช์ความคิด บางทีมันอาจทำได้ง่ายๆ แค่ได้กินขนมที่อร่อย หรือเห็นขนมที่เราชอบ หรือการได้เดินเข้าไปในร้านไอศกรีมที่เรากินอยู่เป็นประจำ เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นการสับสวิตช์ให้เราออกจากวังวน เพื่อบอกกับสมองตัวเองว่าชีวิตมันยังมีเรื่องอื่น ถึงแม้ว่างานเราจะมีปัญหา แต่ว่าไอศกรีมก็ยังอร่อยอยู่ตลอดเวลา สี่ มองว่าวันพรุ่งนี้ยังมีสิ่งใหม่ๆ มีอะไรท้าทายรอให้เราลงมือทำ และจัดการกับมันให้สำเร็จ ซึ่งความรู้สึกท้าทายแบบนี้ จอห์น โบบี้ นักจิตวิทยาชาวอังกฤษได้กล่าวว่า เหตุผลที่ทำให้เด็กๆรู้สึกกล้า และไม่กลัวที่จะเผชิญกับความไม่แน่นอน เพราะว่าเมื่อเราปล่อยให้เด็กๆเนี่ยวิ่งเล่น เขาจะวิ่งโดยที่ไม่กลัวว่าจะมีอะไรที่เป็นอันตรายหรือเปล่า เล่นตรงนี้เราจะตกลงไปเจ็บตัวหรือเปล่า เพราะพวกเขาสนใจแต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้า โดยที่ความไม่แน่นอนและความหวาดกลัวไม่ได้มีอยู่ในใจพวกเขาเลย ห้า การมีฐานชีวิตที่มั่นคง ก็คือหลุมหลบภัยที่เป็นสถานที่ที่เราสามารถหลบเข้าไป เป็นที่ที่เราสามารถพึ่งพาได้ ซึ่งอาจเป็นสถานที่จริงๆ ที่เมื่อเราได้อยู่ในนั้นก็จะรู้สึกสบายใจ หรืออาจจะเป็นบุคคล เช่น พ่อแม่ เพื่อน พี่ หรือว่าแฟน หก อนุญาตให้ชีวิตไปเจอสิ่งที่ไม่คาดคิด แค่เราลองออกจากจุดที่เราเก็บตัวอยู่คนเดียว เช่น เปิดประตูออกจากบ้านเพื่อไปเจอเหตุการณ์ใหม่ๆ หรืออาจจะลองซื้อตั๋วรถไฟแล้วนั่งรถไฟไปแบบไม่มีจุดหมาย ก็มักจะพบกับเหตุการณ์ใหม่ๆที่ปรากฏขึ้นในชีวิตเรา ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยก็มักจะนำวิธีการแก้ปัญหาหรือว่าโอกาสที่ดีมาให้กับชีวิตของเราในแบบที่เราคาดคิดไม่ถึง สุดท้ายนี้นะคะ การที่เราจะออกจากหลุมความคิดลบได้นั้น ไม่ใช่การกระโดดออกมาทีเดียว แต่เป็นการที่เราเนี่ยค่อยๆก้าวทีละก้าว อาจจะสรุปเป็นภาพที่ทำให้เห็นได้ชัดเจนว่าในช่วงเวลาเนี่ยที่เราวนอยู่ในหลุมแห่งความทุกข์หรือว่าการคิดลบ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำคือการสับสวิตช์ให้กับตัวเอง เพื่อกลับมาเป็นด้านบวก บางทีการพาตัวเองออกไปพื้นที่ที่ยังไม่เคยไป ลองเจอผู้คนใหม่ๆ อาจจะเปลี่ยนแปลงอารมณ์ของเราและเปลี่ยนความคิดของเราให้กลายเป็นโหมดที่ดีขึ้นก็ได้ค่ะ